สวัสดีครับพบกับผมนะครับปาร์ควิสารออโต้ออกรถง่ายได้รถดีต้องวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกรถคันนี้ผมบอกหัวคลิปเลยแล้วกันว่าคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลแท้ๆเท่านั้นนะครับผมรถที่ผมนำมารีวิววันนี้จะเป็น Honda Jazz รุ่นย่อย หนึ่งจุดห้า เอส คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ห้าหมื่น กิโลนะครับผมส่วนราคานะครับผมสบายกระเป๋าสุดๆนะผมขายเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวผมพามาชมว่าเจ้าคันนี้สวยแค่ไหนแต่ที่เห็นด้วยตาเปล่าๆก็คือแน่ๆแล้วลงล้อแม็กมาให้เรียบร้อยนะครับผมตามผมมาดูรอบๆรถกันเลยครับมาครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม
สิ่งที่ผมกำลังจะพูดดังต่อไปนี้นะครับผมท่านผู้ชมจะเชื่อผมหรือไม่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมแต่ผมแนะนำอย่างนี้แชร์คลิปนี้ไปส่งคลิปไปให้เพื่อนแชร์คลิปไปให้คนรู้จักหรือถ้าคุณรู้จักช่างอยู่แล้วส่งไปเลยครับส่งคลิปนี้ไปให้ช่างของคุณนะให้เขาดูให้เขาช่วยบอกว่าสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเป็นความจริงหรือไม่นะครับผมตามเข้ามาดูกันเลย เครื่องคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับผมให้กำลังสูงถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้าพูดง่ายๆมันก็คือเครื่องตัวเดียวกับ Honda City นั่นเองนะครับผมมาดูโครงสร้างนะผมบอกงี้โครงสร้างรถคันนี้สวยมากน็อตไม่แกะเลยนะมาเริ่มที่ฝากระโปรงด้านหน้าเห็นไหมครับน็อตสวยๆใสๆไม่เคยแกะไล่ขึ้นมาเห็นไหมครับรูกลมๆทั้งหมดนี่เห็นไหมไม่มีบิดเบี้ยวเลยแม้แต่นิดเดียวเม็ดอาร์คคมๆเลเบลมอกอยู่ครบ สวยทุกจุดนะครับผมนี่ฝั่งนี้ก็ไม่เคยแกะและฝากระโปรง Honda แท้ๆต้องมีบาร์โค้ดเท่านั้นนะครับผม ถ้าไม่มีสันนิษฐานก่อนเลยเปลี่ยนใหม่มานะครับอ่าดู ด้านข้างเห็นไหมน็อตไม่เคยถูกแกะเลยนี่ สวยใสน็อตไม่เคยแกะเลยไล่มาต่อ นี่นะครับ สวยทุกจุดนะดูเห็นไหมเม็ดอาร์คคมๆเห็นไหมรูกลมๆไม่มีบิดเบี้ยวเลยนะ โครงสร้างเดิมๆนะครับผมเนี่ยน็อตไม่เคยถูกแกะน็อตไม่เคยถูกแกะอ่ะขอโทษนะเมื่อกี้ผมข้ามไปดู เห็นไหมเครื่องยนต์ไม่มีคราบน้ำมันใดๆเห็นไหม สติกเกอร์บาร์โค้ดอุปกรณ์ทุกอย่างยังอยู่ครบคันนี้สวยงามมากๆผมบอกแล้วคันนี้สวยใสจริงๆนะครับผมอ่าถัดมานะครับผมมาเริ่มกันที่กระจังหน้านะสวยงามมากๆนะแล้วก็มีโลโก้ Honda มาด้วยนะครับผมเหมือนกันทุกคันนะครับถัดมาเลยไฟหน้าคันนี้จะเป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector นะครับผมแล้วก็คันนี้ไม่มีไฟตัดหมอกแต่ผมบอกไปหลายๆคลิปแล้วว่าอุปกรณ์พวกนี้สามารถติดตั้งเพิ่มเข้าไปได้ถ้าอยากได้บอกเราแต่ผมแนะนำอย่างนี้ ประเทศไทยหาจุดที่เป็นหมอกลงแบบหนักจริงๆนะแล้วต้องใช้ไฟตัดหมอกจริงๆอ่ะยากนะครับผมมีแค่ไม่กี่จังหวัดซึ่งนับนิ้วได้แล้วก็มีแค่ไม่กี่เดือนด้วย โอกาสที่เราจะขับไปในที่นั้นแทบไม่มีนะผมก็เลยมองว่าไฟตัดหมอกไม่ใช่เรื่องจำเป็นนะครับผมถัดมามาดูนี่สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดในรถคันนี้นะครับผม ที อี สามสิบเจ็ด นะครับผม สวยเลยใช่ไหมล่ะเอาไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะเดี๋ยวขอดูสภาพยางก่อนอ่ายางยังลึกๆอยู่เลยเอาไปใช้ต่อได้ยาวๆนะยางนะครับคันนี้นะครับจะเป็นยางดันลอปนะล้อจะเป็นล้อขอบสิบห้าเนาะซีรีส์ยางจะเป็นหนึ่งเก้าห้า ห้าห้า อาร์ หนึ่งห้า ข้อดีของยางซีรีส์นี้คืออะไรรู้ไหม ราคาถูกนั่นเองนะครับผมยางปีอะไรอ่ะโอ้ยางปลายปีสองพันยี่สิบเอ็ด ว่าแล้วทำไมใหม่ขนาดนี้ไม่แปลกไม่แปลกก็คือพูดง่ายๆยางผลิตปลายปีสองพันยี่สิบเอ็ดเอามาใส่ก็คือสองพันยี่สิบสองนั่นแหละ มันก็เลยลึกๆแบบเหมือนใหม่มากๆนะโหคุ้มครับแค่ล้อก็คุ้มแล้วถัดมานะครับผมกระจกมองข้างคันนี้ไม่มีไฟเลี้ยวนะบานก็โอเคขนาดกำลังดีสังเกตนะว่ามันจะอ้วนๆนะครับกว้างๆนะจะได้มองเห็นด้านหลังชัดเจนผมบอกไปแล้วว่ายุคนี้เขาผลิตรถมาเนี่ยเขาใส่กระจกมองข้างที่แบบทำให้เรามองด้านหลังง่ายขึ้นส่วนไฟเลี้ยวไปอยู่ไหนไฟเลี้ยวมาอยู่เหนือซุ้มล้อ แค่นี้เองนะครับผมคันนี้นะครับผมกุญแจจะเป็นกุญแจแบบรีโมทนะสามารถล็อกและปลดล็อกที่กุญแจได้เลยนะครับผมคันนี้นะครับผม สะดวกสบายมากๆนะโอเคขออนุญาตเปิดขึ้นมาให้ดูเลยนะครับ มาดูแผงข้างประตูกัน แผงข้างประตูผมหาตำหนิก่อน มีร่องรอยที่ เนี่ยตรงเนี้ยแล้วก็ตรงนี้เหมือนจะเป็นแบบ แขนไปถูใช่ไหมก็มีสีเงินลอกไปบ้างนะแต่ถ้าซีเรียสเราเก็บงานให้นะไอ้พวกเนี้ยเก็บงานไม่ยากนะครับผมส่วนอื่นไม่มีตำหนิใดๆเลยกระจกออโต้ฝั่งคนขับแล้วก็กระจกมองข้างเป็นปรับไฟฟ้านะครับลูกค้าเก่าเปลี่ยน tweeter มาให้นะครับนี่นะ อ่าเดี๋ยวผมตอนที่ทดสอบในรถนะเดี๋ยวผมลองฟังให้ว่าเครื่องเสียงคันนี้ฟังเพราะขึ้นจริงหรือเปล่านะอยากรู้เหมือนกันอ่าถัดมามาดูสภาพพวงมาลัยดีกว่า ไมล์ห้าหมื่นเนาะพวงมาลัยก็ต้องอยู่ในสภาพที่สวยงามสมบูรณ์ขนาดนี้ซึ่งไม่มีตำหนิการลอกการขาดใดๆนะครับผมคันนี้มาดูที่เบาะเบาะคันนี้เป็นเบาะหนังนะครับงานของเขาดีมากเพราะว่ามีการเดินด้ายแดงตามขอบนะครับผมและเบาะคันนี้ดูไม่มีตำหนิไม่มีการฉีกขาดไม่มีคราบไม่มีการยุบตัวของฟองน้ำสภาพสมบูรณ์ที่สุด แล้วก็ part สำคัญนะครับผมผมบอกแล้วเวลาซื้อรถนะอะไรไม่สวยอ่ะไม่เป็นไรแต่สิ่งนี้ไม่ได้เลยสิ่งนี้คือโครงสร้างโครงสร้างต้องเดิมเท่านั้น นี่นะครับเม็ดอาร์คสวยๆคมๆกลมๆชัดๆไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆ โครงสร้างเดิมสุดๆน็อตด้านหน้าไม่เคยแกะเนาะโอเคถัดมาดู ประตูบานหลังกันต่อเลย ตำหนิที่ผมเห็นชัดๆนะครับผมก็น่าจะมีตรงนี้เนาะหรือมันคือฝุ่นอ่ะ อ่าแค่นั้นที่เหลือสวยงามหมดเนาะอ่ะเข้ามาดูเบาะด้านหลัง เบาะด้านหลังอันนี้ไม่มีตำหนิใดๆเลยและผมชอบเบาะของแจ๊สยังไงรู้ไหม นี่นะครับดูนะ เบาะรองหัวนะครับผม นี่ เดี๋ยวแสดงให้ดูว่าทำไมมันถึงสำคัญสำหรับผมนะอ่ะถัดมาดูที่โครงสร้าง นี่นะครับโครงสร้างเดิมๆเม็ดอาร์คสวยๆคมๆกลมๆชัดๆไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อตัวถังใดๆครับ สวย อ่ะครึ่งคันแล้วครึ่งคันแล้วมา ทางด้านท้ายของ Honda Jazz นะครับก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับเอกลักษณ์เลยเพื่อนๆเห็นเพื่อนๆก็คงจะรู้แล้วว่านี่คือ Honda Jazz นะครับผมอ่าเสาอากาศคันนี้ไม่มีเป็น shark fin สวยงามดีนะผมก็ชอบสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะครับไฟท้ายอันเป็นเอกลักษณ์ของเขานะแล้วก็ใต้นี้นะครับผมมีกล้องมองหลังให้มาแล้วนะครับผมบริเวณกันชนท้ายก็มีเซ็นเซอร์มาด้วยผมเปิดฝาท้ายให้ดู เห็นไหมฝาท้ายไม่เป็นไฟฟ้าไม่เป็นไรเห็นไหมโช้คมันดันได้นะครับผมทีนี้ครับมาดูสภาพข้างในเนี่ยพรมสวยๆเลยนะ Honda Jazz ต้องยอมรับอย่างนี้นะครับผมเป็นรถที่สามารถเก็บของได้เยอะคันหนึ่งเลยนะครับผมอขออนุญาตนะครับดึงขึ้นมาให้ดูอุปกรณ์แม่แรงเป็นล้ออยู่ครบนะครับผมด้านล่างนี้ก็ต้องเป็นยางอะไหล่ก็อยู่ครบนะคันนี้สวยๆเดิมๆนะครับผม เอออุปกรณ์ก็ครบนะ โหเจ้าของเดิมดูแลมาดีจริงๆแล้วก็ดูโครงสร้าง น็อตฝาท้ายไม่เคยถูกแกะขันไขใดๆฝั่งนี้ด้วยเช่นกันเห็นไหมไม่เคยถูกแกะนะอ่าถัดมาต่อขออนุญาตนะครับดูนี่ เม็ดอาร์คบริเวณฝาท้ายตรงนี้คมๆกลมๆนะครับผมโอเคนะขออนุญาตจิกให้ดูนะครับหนึ่งรอยสองรอยเห็นไหมของผมนะโอเคดูชายล่างถ้ารถเคยถูกอุบัติเหตุมานะครับผมตรงนี้ต้องไม่ปกตินะ นี่อย่างนี้คือเดิมๆชัดๆนะครับผม สวยเลยนะครับผม เดิมจัดนะครับผมตามมาต่อเลยนะครับ โอเคแผงข้างประตูบานหลัง มันเป็นคราบที่ ผมว่าเช็ดออกตรงนี้เช็ดออกเดี๋ยวจัดการทำความสะอาดให้นะครับสภาพยังสวยงามดีเข้าไปดูเบาะนะผมขอพับเบาะหน้าขึ้นให้นิดนึง โอเคเป็นไงเบาะหลังสวยงามสมบูรณ์ดีไม่มีตำหนิใดๆเลยนะ โอเคป่ะถัดมานะครับผมขออนุญาตนะครับดึงโครงสร้างเลย สิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดของรถนะครับเม็ดอาร์คสวยๆนะครับผมนี่นะครับเดิมๆนะ เห็นปะ เออเยี่ยมเลยนะครับ เดิมจัดอาแผงข้างประตูบานหน้าฝั่งผู้โดยสาร สวยงามสมบูรณ์อ่ะนี่ฝั่งนี้ก็เปลี่ยน tweeter มาแล้วเช่นกันนะครับโอเคเข้าไปดูคอนโซลนะครับ คอนโซลอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะไม่มีตำหนิใดๆเลยนะครับผมลูบไปลื่นๆใหม่ๆเลยนะครับผมโอเคสภาพเยี่ยมดูที่เบาะนะครับ เบาะคันนี้สภาพดีจริงๆนะดูไมล์ห้าหมื่นเนาะเห็นไหมไม่มีแบบรอยพับรอยตำหนิอะไรเลยไม่มีการฉีกขาดเลยเบาะสวยมากๆนะครับถัดมาที่โครงสร้างนะครับ โอเค เม็ดอาร์คคมๆสวยๆกลมๆชัดๆเลยนะครับคันนี้นะใครได้ไปไม่มีผิดหวังแน่นอน โอเค เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูฟังก์ชันภายในตัวรถเนาะแล้วก็ทดสอบความกว้างขวางของ Honda Jazz ให้เพื่อนๆดูนะครับผมตามผมมาเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายในตัวรถนะ อย่างแรกที่ผมอยากให้ดูนะครับนี่ ที่บังแดดนะครับผมสองฝั่งพลาสติกยังไม่แกะเลยสติ๊กเกอร์ยังอยู่เลยด้วยซ้ำนะครับผมผมบอกแล้วคันนี้เจ้าของเดิมดูแลมาดีมากๆ แล้วก็ headroom นะครับผมเหลือนะเกินหนึ่งกำปั้นนะครับผม headroom ในการนั่งนะสภาพขับขี่ก็ดูโล่งโปร่งสบายกระจกด้านข้างนี่ผมเคยบอกไปแล้วตอนผมรีวิวคันก่อนนะมันทำให้วิสัยทัศน์ดีมากๆนะครับผมพวงมาลัยจับถนัดมือเนี่ยนะครับเนี่ยไม่มีตำหนิใดๆนะไมล์ห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดกิโลเมตรเท่านั้นนะคันนี้นะครับผมสภาพก็เลยยังสวยงามมากๆ ลูกค้าเดิมมีการไปเปลี่ยนจอ Android มานะครับนี่นะเป็น pop-up ขึ้นมานะครับผมขนาดใหญ่เลยนะครับผมเชื่อมต่อบลูทูธได้มี จี พี เอส นะครับผมมีวิทยุด้วยอ่าเดี๋ยวผมลองเปิดอะไรดีอันนี้แล้วกันนะโอเคเมื่อกี้ที่ผมบอกจะลองเครื่องเสียงให้นะ
ริมแม่น้ำแม่แตง ท้าดวลความซ่าเฮฮากับทีมบิลดิ้งจากเหล่าครูเอ็น
เฮ้ยโอเคโอเคลำโพง tweeter ที่เขาติดตั้งเพิ่มมาเนาะมันไม่แหลมแสบหูนะเออถือว่าดีตอนแรกผมนึกว่ามันจะแบบแหลมแสบหูนะอันนี้โอเคแหลมไม่แสบหูนะถือว่าฟังดีมากๆแอร์ปรับระดับได้นะครับผมปรับน้ำยาแอร์ได้ปรับทิศทางได้มีไล่ฝ้าหลังมานะคันนี้ไม่มีไล่ฝ้าหน้าใช่ไหมมีปะมีปะมีฝ้าหน้าก็มีมาให้นะครับผมอ่าฝ้าหน้าจะต้องหมุนมาตรงนี้นะครับส่วนไล่ฝ้าหลังก็กดไปนะครับมีอากาศหมุนเวียนภายในรถมีมีมาให้นะครับผมด้านล่างมี power outlet นะครับผมแล้วก็ช่องวางแก้วมีมาให้เกียร์เป็นเกียร์ออโต้มีเกียร์ low ด้วยสภาพข้างหน้าสวยงามดีแอร์แบ็กคู่หน้านะความปลอดภัยไม่ต้องกลัวเลยมีครบครันทีนี้เดี๋ยวผมพาไปนั่งแถวหลังของ Honda Jazz ดีกว่าผมชอบมากๆเพราะว่ามันกว้างขวางนะครับผมตามผมมาดูเลยครับมาครับเดี๋ยวผมขึ้นไปนั่งให้ดูเลยดีกว่านะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่เป็นไงเห็นไหมที่ผมดึงพนักเท้าหัวไว้ก่อนเพราะอะไรคนตัวสูงถ้ามีพนักเท้าหัวสามารถปรับได้นะครับผมมันจะนั่งได้สบายมากๆนะซึ่งใน Honda Jazz มีแต่ City ไม่มีให้นะครับผมก็เลยนั่งสบายมากๆแล้วก็ Headroom ก็เลยเหลือแบบสี่นิ้วชิวๆนะช่วงขาก็ถือว่าโอเคเลยนะครับนั่งใช้งานได้จริงนะคุ้มเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปทดลองขับมาดูกันว่า feeling การขับเจ้า Honda Jazz คันนี้เป็นอย่างไรบ้างพร้อมใช้หรือเปล่าตามผมมาเลยครับมาครับก่อนเดินหน้านะผมขออนุญาตนะทดลองกล้องมองหลังก่อนเห็นไหมครับภาพชัดจอใหญ่ๆนะปลอดภัยแน่นอนนะไปทีนี้ก็เริ่มเดินหน้ากันนะครับผมมาดู feeling กันแจ๊สเป็นรถคันหนึ่งที่ขับง่ายนะครับผมโอเคเดี๋ยวลงเนินแล้วนะมาดูกันว่าช่วงล่างมีเสียงหรือเปล่านะครับโอเคไม่มีเสียงเลยนะช่วงล่างสมบูรณ์ดีนะครับ ไป ออกถนนนะขอออกถนนหน่อยวันนี้ไปลองอัตราเร่งกันดีกว่า มาดูวงเลี้ยวก่อนแล้วกันสมมติออกถนนอย่างเงี้ย ผมเลี้ยวเลยนะเห็นว่าผมอยู่ในเลนหนึ่งนะวงเลี้ยวของเขาอะขับง่ายมากนะครับไม่ได้กินเลนอะไรเลยนะครับผม อัตราเร่งก็ถือว่า เนี่ยนะครับ ไม่ได้แบบถึงขั้นหลังติดเบาะอะไรมากมายนะแต่ก็ให้รู้สึกได้นะแต่ที่แน่ๆนะครับผมคืออัตราเร่งคือเพียงพอนะเร่งแซงอะไรได้หมดเลย เดี๋ยวเราจะไปยูเทิร์นกันนะครับ โอเค พอถึงระดับหนึ่งก็ eco จะมีสัญลักษณ์ eco ขึ้นนะครับผม ทีนี้ผมเอาปุ่ม Econ ออกนะครับผม มาลองดูวงเลี้ยวนะยูเทิร์นใต้สะพาน เฮ้ยก็เกาะอยู่ดีนะ ถือว่าออกจากยูเทิร์นได้เร็วอยู่เหมือนกันนะครับนี่นะครับ โอเคเลยนะ โอเคครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมจะลงไปสรุปราคาและโปรโมชั่นดีๆให้คุณลูกค้าฟังนะครับผมตามผมมาเลยครับ อ่าอย่างที่เห็นนะครับผมคันนี้สภาพสวยงามมากๆพร้อมใช้นะทดลองขับให้ดูแล้วก็อยู่ในสภาพที่พร้อมมากๆเลยนะครับผมลูกค้าวิสารออโต้คาร์นะครับผมวิสารออโต้คาร์ของเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านท่านนะคุณแค่โทรเข้ามาติดต่อนะครับบอกว่าสนใจรถคันนู้นคันนี้นะเราส่งจัดการนะครับผมพนักงานนะครับผมเอาเอกสารไปให้เซ็นนะแล้วก็รอผลนะครับผมผลอนุมัติปุ๊บเราเอารถไปส่งถึงคุณให้หน้าบ้านเลยนะครับผมไม่ต้องไปไหนเลยในยุคโควิดอย่างนี้ด้วยก็ยิ่งสะดวกสบายเข้าไปใหญ่นะครับผมและใครที่จัดไฟแนนซ์นะวิสารออโต้คาร์ของเรามีโปรโมชั่นดีๆให้แน่นอนนะครับผมขับฟรี เก้าสิบ วันดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หนึ่ง ปี หรือจะรับดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ตลอดอายุสัญญาเลยและซื้อรถกับเราบริการหลังการขายเราก็มีให้เช่นกันนะครับผมวิสารออโต้คาร์รับประกันสูงสุดถึง สอง ปีหรือ เจ็ดหมื่น กิโลพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเอาไปไม่ต้องกังวลใจอะไรขับอย่างเดียวเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม